สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราเนี่ยเอาใจ เอฟ ซี เหนียวแน่นของเราสุดๆไปเลยนะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นคำถามที่หลายๆท่านถามกันเข้ามาเยอะมากเลยหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคืออะไรวันนี้ไปเจาะลึกกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับหมอนรองทับเส้นประสาท เราหมายถึงบริเวณหลัง หมอนรองกระดูกบริเวณตำแหน่งหลังตำแหน่งที่เราถ้าเป็นผู้ชายก็แนวที่คาดเข็มขัด อ้อมหลังเราอ้อม เอวเราลงไปนะครับจุดนี้ครับคือจุดที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆว่ามีการเกิดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ท่านฟังครับที่กระดูกคนเราเนี่ยครับกระดูกสันหลังเนี่ยครับมีหลายๆปล้อง ถ้าเป็นแนวของหลังแนวคาดเข็มขัดก็มีกระดูกห้าปล้อง แต่ละปล้องแต่ละปล้องแต่ละปล้องนั้นเป็นกระดูกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมปล้องปล้อง เชื่อมระหว่างกระดูกแต่ละปล้องปล้องหนึ่งไปต่อปล้องสองปล้องสองไปต่อปล้องสามแต่ละช่วงนี้จะมีหมอนกระดูก คอย คั่นอยู่ตรงกลาง
อืม
เพื่อเวลาเราก้มหลังเยอะๆ หมอนกระดูกที่เป็นตัวที่มันคล้ายๆเยลลี่
ครับ
ก็จะบีบข้างหน้า ข้างหลังอยู่ได้โดยที่ทำให้กระดูกทั้งสองชิ้นนั้นไม่เสียดสีกัน
อ๋อ
โดยตรง
เรียกได้ว่าคอยประคับประคองให้กระดูกซึ่งเป็นของแข็งเนี่ยสองอันเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างดีเราก็เหมือนมีชีสตรงกลางอ่าที่มัน
อืม อืม
ตัวมันเองเนี่ยให้ตัวได้มีความนุ่มนวลกระดูกสองอันเนี่ยจะได้อยู่กันแบบดึงดังดึงดังได้ใช่ไหมครับ
ตัว ครับใช่ครับแต่ว่าบังเอิญว่า พออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช้มา สี่สิบห้าสิบปีประมาณนี้ครับ หมอนกระดูกตัวชิ้นเนี้ย จะลดความยืดหยุ่นลง ความยืดหยุ่นจะลดลง
อ๋อ
จึงมีผลทำให้มันเนี่ยครับ ไม่รับไม่รับแรงยืดหยุ่นได้มากเพียงพอ
อืม
บางทีเราทำท่าที่ก้มเยอะเกินไป แถมก้มแล้วไปยกของหนักด้วยเช่น
อ๋อ
ก้มลงแล้วยกกระถางต้นไม้เพื่อจะย้ายที่จากจุดนี้ไปไว้อีกที่หนึ่ง
ฮึบขึ้นมาเต็มที่เลยแล้วมันหนักด้วยนะฮะ
กระถางต้นไม้ ครับเราอยู่ท่าก้มหลังด้วย ผลตามมาคือหมอนรองกระดูกที่เคยยืดหยุ่น บีบหน้าขยายหลังบีบหลังขยายหน้าได้นี่ครับกลายเป็นของที่มัน อายุมากแล้วก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยยืดหยุ่นมากนักก็เลยปลิ้นไปทางด้านหลังมากเกินไป ออกนอกพื้นที่ของตัวเองนะครับ
ครับ
หมอนรองกระดูกที่ เสื่อมไปและมีการปลิ้นไปทางด้านหลังจากการก้มหลังนี่ครับทำให้มันไปรบกวนที่อยู่ของเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงขาณตำแหน่งนั้น
อ๋อ
เนี่ยครับที่เรียกว่าหมอนกระดูก ทับเส้นประสาท เพราะหมอนกระดูกจริงๆมันปิ้นไปด้านหลัง จากการที่เราก้มหลังยกของหนัก
ครับ
ก้มหน้ารบยกของหนักเนี่ยครับ มันก็เลยปิ้นไปด้านหลังเออที่ด้านหลังของหมอนกระดูกนี่เองมีเส้นประสาท รออยู่เพื่อจะออกไปเลี้ยงที่ขาทั้งสองข้าง ก็เลยถูกกดทับ ตำแหน่งนี้แหละครับเป็นตำแหน่งของการกดทับเส้นประสาทที่เราจะพูดถึงเสมอๆ
อืม
ท่านฟังลองพิจารณาดูนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรายังหนุ่มยังแน่น โรคพวกนี้จะเกิดยากมากเพราะว่าหมอนกระดูกจะมีความยืดหยุ่น จะก้มหลังเยอะหน่อยมันก็จะบีบตัวให้ด้านหลังก็ไม่ค่อยปิ้นแตกออกไปแต่พออายุมากขึ้นเช่นสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบแถวๆนี้นะครับ พอก้มหน้ามากเกินไปมันจะบีบด้านหน้าด้านหลังก็จะโป่งออกไปแล้วก็ทนไม่ไหวก็เลยแตกเป๊ะ
อืม
ปิ้นไปทับเส้นประสาทกินพื้นที่ของเส้นประสาทที่เคยอยู่ปกติปกติสบายๆ ดันมีหมอนกระดูกที่มันปลิ้นแตกออกไปจากการก้มหลังเราเยอะๆเนี่ยครับ ไปทับ ทับเส้นประสาท เส้นประสาทจึงมีการถูกกดทับ อาการประสาทก็ทำให้รับสัญญาณความเจ็บความปวดจากที่พื้นที่ที่มันไปเลี้ยงไม่ค่อยชัดเจนเกิดอาการชา
อืม
และรวมทั้งการที่สัญญาณที่สมองสั่งลงไปให้มีการงอเข่าเหยียดเข่า เกิดสัญญาณไปไม่ไม่สมบูรณ์แบบไม่เต็มร้อยก็เลยเกิดการอ่อนแรง
อืม
ทั้งชา ชารู้สึกชาหนาหนาผิวหนังหนาหนา บวกกับอ่อนแรงในการสั่งการ
ครับ
เป็นอาการของหมอนกระดูกทับเส้นประสาทครับ
อืม เอาอย่างนี้นะครับอ่าที่คุณพ่อบอกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันเกิดจากจริงๆแล้วอ่ะกระดูกสันหลังมันอยู่เป็นข้อๆใช่ไหมของของแข็งๆสองอันอยู่ด้วยกันหมอนรองนี่ก็อยู่ตรงกลางอย่างที่บอกไปตอนแรกงงกันหรือเปล่าครับว่าทำไมเวลาเราก้มไปข้างหน้าแล้วมันปลิ้นไปข้างหลังเออนี่แต่ดูมือกอล์ฟนะนี่สมมุติว่าเราหันหน้าไปทางขวา เราก้มหน้าปุ๊บนี่มันแยกออกจากกันเห็นไหมครับ ของแข็งสองอันมันแยกออกจากกันหมอนรองที่มันเคยอยู่ระหว่างสองอันนี้พอเราก้มไปด้านหน้า มีรูด้านหลังเยอะมันก็ปิ้นออกมาแล้วมันดันไปกดทับเส้นประสาทเนี่ยแหละนี่คือต้นเหตุต้นตอเลยแล้วพอกดทับปุ๊บสัญญาณไปไม่ได้ไปไม่ครบใครเป็น เอฟ ซี คุณหมอปัญญามานานๆจำได้แน่นอนคุณหมอปัญญาบอกเสมอสัญญาณแต่ละอย่างที่ร่างกายส่งไปให้สมองประมวลผลถ้าสัญญาณดีก็จะประมวลถูกต้อง แต่ถ้าสัญญาณไม่ดี สัญญาณมันขาดขาดหายหายสมองจะประมวลมาให้ชา ดังนั้นอาการชาจึงเป็นอาการเบื้องต้นธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นแน่นอนหลังจากที่หมอนรองกระดูกมันไปกดทับเส้นประสาทจากการ ปริ้นออกจากเจ้าตัวเบ้าของมันเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเนื่องจากความสวยของเราด้วย
เออ
ทำท่าอย่างนี้หลายๆครั้ง หมอนกระดูกมันทนได้ทนได้ทนได้ แต่ไม่มีบางครั้งที่เราทำรีบร้อนจนเกินไป
อืม
ก้มหลังเยอะจนเกินไปหรือยกของหนักจนเกินไป
ครับ
มีผลทำให้ครั้งนี้แหละครับที่มันปิ้นไปข้างหลังแล้วมันแตกจากกัน แต่แตกปั๊บก็เลยปิ้นไปทับเส้นประสาทแยะตามไปด้วยเนื่องจากมันหลุดออกจากพื้นที่มันเองนะครับไอ้เจ้าหมอนกระดูกตัวนี้เองครับเป็นตัวที่ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น จากความเสื่อมของมันเองจากการที่เราทำงาน อะไรที่เกินจังหวะที่เราควรจะทำได้
อืม
เผลอเรอใจลอยนะครับอันนี้เป็นตัวสำคัญมากเลย ทางด้านนั้นก็คือความที่เกิดเป็นโรคมันจนได้และนั่นเองครับ
พอดีเป๊ะปะเลย
จะ ใช่แล้ว เป็นพวกนี้นะครับแต่บังเอิญว่าเส้นประสาทที่ถูกกดทับนี่แหละครับ
<chuckles>
มันมีตำแหน่งในการที่ไปเลี้ยงที่ขาทั้งขาเลย จากก้นเราเนี่ยครับจากสะโพกเราเนี่ยลงถึงนิ้วเท้าเราเลย
อ๋อ
หน้าที่ของเส้นประสาทเส้นนี้เป็นเส้นที่ใหญ่นะครับชื่อ sciatic nerve นะครับ มันจะลงไปเลี้ยงขาทั้งข้างเลย ข้างซ้ายก็มีเส้นหนึ่งแค่นี้ครับไปเลี้ยงขาทั้งข้างเลยให้ทั้งความรู้สึกไปตามพื้นที่ต่างๆ ต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังน่อง แบ่งเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่หมดเลยนะครับมีเฉพาะเจาะจงบวกกับข้อสองให้กำลังในการที่งอเข่าเหยียดเข่างอเข่าเหยียดเข่าเขย่งเท้าขึ้นสูงยกของหนักได้ก็เป็นเรื่องของกำลังของกล้าม
อืม
ทั้งความรู้สึกชา กับกำลังกล้ามเนื้อเนี่ยส่งผ่านเส้นประสาทนี้ทั้งเส้นเลยไปพร้อมกันทั้งสองอย่าง
ครับ
พอมีการถูกกดจากเจ้าหมอนกระดูก หมอนกระดูกก็ไปรบกวนการส่งสัญญาณทั้งไปและทั้งกลับมาสู่สมองนี่แหละ ทำให้การแปลผลเนี่ยมันเพี้ยนไปอย่างที่ก๊อฟอธิบายมาสักครู่นี้แล้ว เห็นไหมครับ
คราวนี้หลายๆคนฟังมาถึงตอนนี้ครับคุณพ่อครับกลัวขึ้นมาแล้วหลายคนก็เป็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยคุณหมอคะคุณหมอคะหายไหมคะรักษาหายไหมคะหรือว่าต้องอยู่กับอาการนี้ไปยาวๆเลยคะ
เนี่ยครับคำถามที่ดีมากเลยมีสองสามประการประการแรกคือถ้าเกิดมันหมอนกระดูกที่มันปลิ้นไปกดทับเส้นประสาทเนี่ยมีขนาดเล็กๆไม่มากเท่าไหร่ นะครับ กดทับน้อยๆ โอกาสที่เราจะให้ยาไปช่วยเสริม ปรับท่าทางการใช้งานให้มันเบาลงหน่อยนะจะไปเผลอเรอนะ และอยู่ในท่าที่เหมาะสม สามสี่ สัปดาห์อาการต่างก็จะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น แต่เงื่อนไขคือต้องกด น้อยๆไม่กดแรง
อ๋อถ้ากดนิดเดียวคุณหมอบอกแก้ง่ายเลย
อ่าใช้ยาช่วยได้ใช้กายภาพบำบัดช่วยเสริมเพื่อปรับท่าทางต่างแต่กรณีที่มันมีการกดทับ หมอนกระดูกมันแตกแรงชิ้นใหญ่ไปกดทับ อันนี้เป็นการกดทับที่รบกวนการส่งสัญญาณของเส้นประสาทจริงๆเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้มีอาการชา ผิวหนังที่พื้นที่ที่ไปเลี้ยงนี่มีอาการชารูปดูจะรู้สึกว่าหนาๆไม่มีความรู้สึกอย่างที่เราคุ้นเคย แถมกล้ามเนื้อที่ส่งกำลังไปให้มีการงอเข่าเหยียดเข่ากระดกข้อเท้าขึ้นได้เนี่ยถูกกดทับทำให้มันหมดหมดอ่อนแรงไม่มีพลังในการที่จะทำนู่นทำนี่ได้
ครับ
สองประการชาคือข้อหนึ่งบวกกับอ่อนแรงคือข้อสอง ครบหน้าที่แล้วจะเกิดเป็นแรงๆ เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงขาจากการที่มีหมอนกระดูกทับเส้นประสาทบริเวณหลังจึงมีอาการสองอย่าง จะเกิดอย่างเดียวล้วนๆเช่นชาอย่างเดียวก็ได้ถ้าเป็นกลางๆหรือน้อยๆหรือถ้าเกิดสองอย่างรวมกันเลยทั้งกลางๆชานะครับแต่ว่าบวกกับอ่อนแรงด้วย
อืม
สองเรื่องเลยก็ทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทแบบเยอะยังไงล่ะครับ การรักษา เรามักจะใช้วิธีการสแกนดูว่าที่หลังเนี่ยมีการกดทับเส้นประสาทจริงหรือเปล่า
อา
กดทับแบบน้อยๆหรือกดทับ โตๆใหญ่ๆกดทับแยะๆเลย
โอ้
ซึ่งเราสามารถจะใช้ สแกนได้เราเรียกว่าเป็นการสแกนแบบ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ
อา แล้วคุณหมอช่วย
โดยเฉพาะ
ได้เลยนะ ทำได้เลยนะครับ เอ็ม อาร์ ไอ กับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนี่เพื่อให้คุณหมอเห็นภาพใช่ไหมครับ มันเห็นชัดแจ๋วเลยไหมครับคุณพ่อครับว่าแบบ
เห็นชัด
มันกดยังไงมันเป็นยังไงอยู่เนี่ย
ชัดมาก สมัยก่อนที่เราไม่มีอุปกรณ์นี้นะครับสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ยการตรวจร่างกายทำให้คุณหมอผู้มีประสบการณ์ประสบการณ์ใช้ในการที่รักษา
อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันเห็นชัดเลยว่ากดตำแหน่งไหนแน่ ที่แคบลงมามาก การผ่าตัดจึงทำได้แม่นเป๊ะเลยลงมีดผ่าตัดเข้าไปเนี่ยทับหัวมันเลย
ครับ
ลงไปเจอกันเลยนะครับ มันบอกได้แน่ๆแล้วเราก็ไม่ต้องเปิดแผลใหญ่มากนักด้วยเพราะว่า มันบอกแล้วมันชี้ว่าตรงนี้แน่ๆนะพี่นะ เราก็เข้าตรงนี้เลยนะครับก็จะแม่นมากเข้าไปก็จะเจอเลยว่ามีหมอกระดูกไปกดทับเส้นประสาทอยู่
อา
หน้าที่ของหมอก็คือไปคีบ หมอนกระดูกที่แตกทับเส้นประสาทเนี่ยเอาออกซะ
ครับ
ไม่ให้กด เส้นประสาทก็จะโล่งอก
สบายใจไม่โดนกดแล้ว
ใช่ครับอาการต่างๆที่เคยมีอาการชาที่บริเวณขาที่น่องที่ต้นขาต่างๆก็จะเบาลงก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็หายอาการอ่อนแรงที่บอกว่าข้อสอง ข้อสองอ่อนแรงก็จะค่อยๆมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็
อืม
เห็นไหมครับว่าในการรักษานั้นรักษาให้ตรงตรงกับเหตุการณ์ของมันโดยการใช้เครื่องมือทางการแพทย์แต่ละอย่างร่วมกันนะครับทั้งความรู้ทางการแพทย์ประสบการณ์ด้วยแล้วรักษาให้มันตรงประเด็นให้มันแม่นยำ อาการต่างก็จะดีขึ้นแน่ๆซึ่งท่านฟังก็จะเคยมีประสบการณ์แบบนี้บางทีก็เป็นกับญาติเราบ้างทั้งหมดทั้งหลายนี่คือตัวที่อธิบายให้ฟังชัดๆเลยว่า มันเป็นอย่างนี้เอง คุณหมอเข้าไปผ่าตัดเข้าไปเพื่อไปทำอะไรบ้าง ไปเอาไอ้ที่กดออกให้เกลี้ยงเลยครับ
เออตัวไหน
ที่มันแตกสองชิ้น
ออกให้หมดเลยเออ
บางทีมันแตกกดสู่สองชิ้นสามชิ้น ชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้าง หมอจะจัดการคีบออกให้หมดเลย
ครับ
ไม่ให้เหลือเลยนะครับ ให้เคลียร์ ทั้งหมดทั้งหลายนี่ก็เป็นการรักษาที่แม่นยำ หลังจากนั้นก็คอยฟื้นตัวอีกสักสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปครับ ก็จะมีการทำกายภาพบำบัด เพื่อฟื้นฟู ค่อยๆฟื้นฟูกลับไปหายได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น ท่านได้กลับไปทำงานได้เต็มที่ นี่แหละครับ หมอนกระดูกทับเส้นประสาทภาคพิสดารแบบสั้นๆนะครับ
<laughs> อ่าโดยสรุปนะครับโดยสรุปถ้าเกิดว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเกิดกับตัวเราคนที่เรารักคนใกล้ชิดนะครับมีแยกออกเป็นสองประการเท่านั้นแหละแบบเบาๆกับแบบหนักๆคุณหมอปัญญาเล่ามาแล้วถ้าแบบเบาๆนี่นะปรับพฤติกรรมท่าทางต่างๆนะอาจจะมีแค่กินยงกินยาแล้วก็สามารถหายได้ใช่ไหมครับคุณพ่อครับแต่ถ้าเป็นหนักๆคุณหมอเขาจะผ่าเข้าไป
ใช่ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ ก่อนนะดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับแล้วเข้าไปจัดการอะไรที่มันกดทับเอาออกให้ รับรองว่าหายเกลี้ยงแต่หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วต้องมีการกายภาพบำบัดร่วมด้วย สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปแหละ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเข้าสู่สภาวะปกติ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจึงเป็นสิ่งที่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปนะครับ แต่ไม่เป็นได้จะดี คุณพ่อครับสุดท้ายนี้คือป้องกันยังไงครับให้ห่างไกลจากไอ้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนี้
ป้องกันก็คือหนึ่ง อย่าทำท่าก้มหลังเยอะๆ รวมทั้งก้มหลังและยกของหนักด้วย ซึ่งผมจะใช้วิธีการอธิบายให้จำแม่นๆก็คือ ก้มลงไปยกกระถางต้นไม้เพื่อจะย้ายกระถางไปไว้อีกที่นึง แบบนี้นะครับเพราะกระถางต้นไม้มีดินมันจะหนักหน่อย
ครับ
ให้ใช้วิธีการย่อเข่าลงไป คล้ายๆกับนั่งยองๆ ใช้แรงเข่าแทน หลังตรงเป๊ะไม่ให้งอ ไม่ให้โค้งงออย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการกดทับที่หมอนกระดูก ไม่ให้มันปลิ้นไปข้างหลัง หลังเมื่อเราควบคุมให้มันตรงเนี่ย มันก็จะไม่ไปไปปลิ้นทับไปเส้นประสาทต่อไป ใช้แรงเข่าแทน ถ้าเราไม่มีกำลังเข่ามากพอ ยกไม่ขึ้นก็จะรู้ว่ายกไม่ได้อีกแล้ว ไปชวนคนอื่นมาช่วยดีกว่า
เออ
ครับ
หาทีมงานมาช่วยยกดีกว่าดีที่สุดเลยจะยกฝืนยกคนเดียวเดี๋ยวปลิ้นเดี๋ยววุ่นวายเดี๋ยวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทถ้ายกไม่ไหวในท่าทางที่บอกคือย่อเข่าลงไปหลังตรงแล้วยกยกไม่ขึ้นเรียกเพื่อนเรียกคนอื่นมาช่วยยกนะฮะ
ข้อสองคือ ช่วยเสริมใช่ครับ อีกอันนึงคือสั้นๆว่าอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ เพราะเส้นประสาทเราเนี่ย เขาจะบอบบางมาก ถ้าถูกกดอยู่นานๆ มีหมอกระดูกมากดทับอยู่นานๆ มันจะบูบี้เป็นรอยตามนั้น หมอไปเข้าไปแก้ผ่าตัดจะดึงออก มันก็จะฟื้นตัวยากหรือฟื้นตัวไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะโทษหมอไม่ได้นะ
อ๋อ
โทษท่านเป็นคน ท่านเป็นคนทำให้เกิดการดีเลย์ในการรักษาเองนะครับ
ครับ โอเคเลยครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอุ่นใจใกล้คุณหมอในวันนี้นะครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทภาคพิสดารโดยคุณหมอปัญญา ติดตามเราสองพ่อลูกนะครับ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาจากไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ